ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับเราทางช่องพลายสีรอคำนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผม คุณพี่ณัฐฐานะครับผมที่เมตตานะครับครอบครัวของควาญโฮนะครับผมแล้วก็ควาญเฉินนะครับผมที่อุดหนุนหมูกระทะนะครับผมมาให้กับครอบครัวควาญโฮนะครับผมจำนวน2ชุดนะครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็ <laughs> น้องชายนะครับผมทั้งพี่สาวนะครับแล้วก็คุณยายนะครับผมแล้วก็คุณน้าหลายๆท่านนะครับผม มากินหมูกระทะนะครับวันนี้นะครับ
ใช้ไม่เป็นไรเยอะ
ครับควาญโฮครับผม
ครับขอบคุณครับผมพี่ณัฐฐานะครับผมที่เมตตามอบ เนื้อย่างนะครับมาให้ครอบครัวของพ่อควานนะครับก็ขอบคุณพี่ณัฐฐามากๆนะครับผม ให้คุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับให้ร่ำร่ำรวยๆขึ้นตลอดไปนะครับผมไปไหนมาไหนตลอดปลอดภัยนะครับผมที่เมตตาครอบครัวของกับผมนะครับผม ก็ไปไหนมาไหนตลอดภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม ขอบคุณนะครับพี่ณัฐฐาขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับผม คุณยายอวยพรเป็นภาษาเขมรนะครับผม เพราะว่าคุณยายพูด อีสานไม่ค่อยเก่งเนาะ
ภาษาเขมร
ยายพูดภาษาเขมรเนาะยายอวยพรให้ คุณแม่ณัฐฐาหน่อย
ในครั้งเลย
ไปเอาจีเจียอายุวิ่งเก่งจนเป็นความสุขความเจริญ เจ้าคิดเธอนะคอยบ้านรัวนะคอยบ้านโรเมียกบ้านแม่รูประกบ้านประแม่โอจะประโอโจรุตีโทตมุกเลย
ครับผม
ครับผม
<laughs> คุณยายก็
พรภาษา
อวยพรเป็นภาษาเขมรนะครับผมเพราะว่าคุณยายพูดภาษาไทยไม่แข็งแรงนะครับผม <laughs> รอเรือไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
รอเรือชัดเจนนะ
<laughs> รอเรือไม่ค่อยชัดเจน <laughs> ครับผมก็พ่อพันธุ์ส่งถึงมือแล้วนะครับผมคุณพี่ ณัฐฐานะครับผม
โค้กเคยโค้ก
นี่ครับมีโค้กด้วยนะครับผมโค้ก1ขวดนะครับผมแล้วก็หมูกระทะด้วยนะครับ2ชุดนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมคุณพี่นะครับก็ขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมอายุมั่นขวัญยืนนะครับ พระครูประกำช้างนะครับผมปกปักรักษาคุณพี่นะครับผมที่เมตตานะครับผมครอบครัวเราทั้งสองครอบครัวนะครับผม ชีวิตการไปอยู่ของควาญโฮก็จะประมาณนี้นะครับแม่ๆครับ นี่ อยู่ในบ้านก็วันนี้จะไปไหนนะควาญโฮ
ไป เล่นมโหรีครับผม ไว้อะไรหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อที่วัดแกเสียนะครับท่านเสีย เมื่อวานนะครับผมก็จะไปเล่นมโหรีไว้อะไรแกครั้งสุดท้ายนะครับผมที่ท่านเคย เมตตาวงมโหรีของพ่อควานนะครับก็จะไปไว้อะไรให้แก่ท่านครับ ก็จะไปแล้วครับเนี่ย
ครับ ทานหมูกระทะเสร็จก็จะไปเนาะ
ครับผม
ครับก็จะมีเครื่องดนตรีนะครับผมพื้นบ้านเรานะครับธรรมดาก็ไม่ใช่วงใหญ่นะครับแม่ๆครับ อันนี้ก็จะเป็นกลองนะครับผมแล้วก็ฉิ่งฉาบนะครับผม แล้วก็สีซอด้วยครับผมอันนี้เป็นสีซอไฟใช่ไหมควาญโฮ
ไฟฟ้าครับ
สีตัวนี้สีซอไฟฟ้านะครับจะเอาไปบรรเลงในวันนี้นะครับผม นี่นะครับ บ้านควาญโฮก็จะมีเครื่องดนตรีเยอะแยะเลยนะครับผม ที่นี่ก็จะเน้นแต่สีซอนะครับแม่ๆครับเน้นแต่สีซอนะครับผม
แล้วก็แล้ว ข้อยสิไปวัด
แล้วแล้วก็สิไปวัด ซูโม่ก็ยังอยู่นะครับผม ซูโม่ ส่วนหนูหิน หนูหินไปไหนแล้ว หนูหินคลอดแล้วนะครับแม่ๆ ครับผม
แต่งชุดดำไหน เขาให้ใส่เสื้อขาว
ซูโม่เอ้ย ซูโม่
ใส่จังได๋
ซูโม่ ไอ้ยะ ซูโม่ ไอ้ยะ ซูโม่ หนูหินคลอดลูกแล้วนะครับผม ได้คลอดออกมาสี่ตัวนะครับผม ตายไปหนึ่งตัวนะครับ เหลือสามตัว ลองชิมดูดิโก้ ลองชิมดูดิ อร่อยไหม น้ำจิ้มพ่อควาญทำเองนะครับผม น้ำจิ้มทำเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะหมักหมูเองด้วยนะครับแม่ๆ ครับ
เจ้าบอกว่าบ่ต้องเฮ็ด บ่ต้อง
ก็มันแม่นอยู่ วันคืนเขาบอกว่าบ่ต้องเฮ็ด แต่ว่าพี่นางก็โทรมาบอกข้อย
ลองชิมดู แซ่บบ่แซ่บ
มื้อเช้านี้
คันแซ่บแม่เอฟซีก็สิสั่งมากินอีกเนาะ คันบ่แซ่บก็บ่ได้สั่ง
อร่อยครับผม อร่อยครับ
อ๋อ อร่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นน้องชายของควาญโฮนะครับ
หลานครับ หลาน
หลาน หลานบ่ เออ หลานเนาะ
บอกผิด น้องลูกของพี่สาวครับผม
อ๋อ ครับ
น้องชายนี่
นี่ครับ น้องชายสุดหล่อนะครับผม ไม่ได้ใส่เสื้อนะครับ <laughs> กำลังแต่งตัวนะครับผม
ตัวจะไปเล่นดนตรีครับ
เป็นมือกลองนะครับผม มือกลองเก่งนะครับ เดี๋ยวถ้าพ่อควาญมีโอกาส พ่อควาญจะไปไลฟ์สดนะครับ ให้ชมนะครับผมว่านะครับ ครอบครัวนี้นะครับผมเล่นดนตรีนะครับ จะออกมาเป็นยังไงนะครับผม ครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับผม คุณพี่นิษฐานะครับผม ครับ
ณัฐฐา
เออ ณัฐฐา <laughs> คุณพี่ณัฐฐานะครับผม ที่เมตตานะครับ ครอบครัวเราสองครอบครัวนะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ
ครับ
วันนี้พ่อควาญก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ช่องไพศรีดอคำด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ